สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ชมพระสมเด็จ อันนี้วัดระฆังครับ วัดระฆังพิมพ์เจดีย์ท่านชมฮะนี่ฮะ เส้นชมท่าน นี่ก็คือพิมพ์เจดีย์เนี่ย นี่ฮะ ด้านขวาของท่านด้านบนเนี่ยจะย่อยยุบหด เหี่ยวย่นเนี่ยฮะเส้นซุ้มท่านฮะ เกศจะชนซุ้มครับนี่ฮะ แขนตรงนี้มันจะกระเทาะไปนิดนึงร่อนไปนิดนึงเนี่ยตรงนี้ฮะ โอเคครับนี่พิมพ์เจดีย์ครับนี่ด้านบนเนี่ย ท่านจะนั่งแบบนี้ฮะ ฐานล่างก็จะตันแล้วก็จะชิดด้านขวาของท่านเนี่ยมากกว่า นี่ครับพิมพ์เจดีย์ฮะ ท่านชมฮะ นี่ด้านหลังครับดูด้านหลังบ้าง เดี๋ยวก็ดูขยายอีกทีครับนี่ฮะ เนื้อหามวลสารท่านครับ โอเคครับ นี่คือพิมพ์เจดีย์นะฮะ ครับ ท่านชมครับ ครับถ้าดูเนื้อหานี่คือพิมพ์เจดีย์ อันนี้ลงแว่นขยายให้ ท่านเดิม นี่คือพิมพ์เจดีย์ครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีย์ฮะ ดูความแห้ง ความเหี่ยวความย่น แล้วก็จะมีแคนสารแคนไซต์ครับ เนี่ยคือมาเกาะเป็นฝ้าเต็มไปหมดครับนะฮะ นี่ครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีย์ครับ เดี๋ยวดูด้านหลังบ้างครับ นี่ฮะ เนื้อหาด้านหลังท่านครับ ท่านดูฮะ เนี่ยจะมีรอยเน่ารอยจ้ำ แล้วก็รอยที่ ผิวเปิดไปแล้วก็มวลสารออกมานะเห็นชัดเจนครับนั่นฮะ นี่ครับวัดระฆังพิมพ์เจดีย์ครับ เนี่ย พระดูง่ายครับมีแคนไซต์เต็มไปหมดนะฮะ ครับ นี่ฮะเป็นพระที่ดูง่ายๆครับ ครับ องค์นี้เก็บไว้นานเลยครับ นี่ให้ดูอย่างนี้ก่อนครับ เอาเดี๋ยวลองกล้องให้ดูก่อน เนี่ยฮะ นี่ดูด้านหลังนะในกล้องดูด้านหลังก่อน ท่านชมฮะ มวลสารครบครับ เม็ดแดง เม็ดดำหรือผงถ่านนะครับ ผงพุทธคุณสีขาวนั่นนะ ขาวขุ่นขาวข้นขาวนวลขาว เนี่ย ขาวใส มีหินสีเทาครับดูท่านชมหินเทาหินอะไรต่างๆ เนี่ย นี่ฮะเนื้อหาที่หลากหลายครับ เนี่ยทับซ้อนกันมาครับ ของแคนไซต์ที่งอกขึ้นมาแล้วก็หดตัวลงไปทับซ้อนขึ้นมาครับ นี่ครับสมเด็จวัดระฆังครับ ดูด้านหน้าอีกรอบครับ เนี่ย ฮะลงกล้องให้ชม นี่ครับสมเด็จวัดระฆัง เนื้อหาเนี่ยเนื้อจะเป็นไตๆนะครับดูครับ มีแคนไซต์มี อะไรขึ้นคลุม เนี่ยเนื้อครับ เนี่ย เนื้อหาครับการเหี่ยวการย่นการหดตัวของเนื้อพระ แล้วครับเนี่ย เนี่ยครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ